หนูเล็กพูดขอโทษแล้ว เรียกได้ว่าหนูเล็กก่อนบ่าย เผยสาเหตุลาออกจากพิธีกรหลักในรายการ เหตุฮอร์โมนตอนท้องเหวี่ยง ทุกคนจนเพื่อนในวงการไม่เหลือ ออกมาเปิดใจแบบหมดเปลือกในปมลาออกจากพิธีกรหลายรายการ นักแสดงอารมณ์ดี หนูเล็กก่อนบ่าย เมื่อช่วง 3 ปีก่อน โดยเจ้าตัวได้บอกว่า หนูรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนบ้า บางเหตุการณ์สมมุติถ้าหนูนั่งอยู่ แล้วมีคนยกน้ำมาให้คนอื่น แต่ไม่ได้ยกมาให้หนู เราก็จะคิดว่าเขาไม่ชอบหนูหรือเปล่า มันเกิดจากฮอร์โมนหลังคลอดของหนูเอง รู้สึกน้อยใจ อยากจะร้องไห้ตลอดเวลา เลยไปปรึกษาหมอ ปัญหาคือ คนที่เข้าใจและไม่เข้าใจ กลับบ้านปรึกษาสามีว่าจะขอลาออกจากรายการ เพราะถ้ายังทำอยู่เพื่อนในวงการจะเกลียดเราหมด เลยตัดสินใจว่าลาออก โชคดีที่สามีเข้าใจ มีความน้อยใจพี่เป็กกี้ด้วย เพราะฮอร์โมนด้วย แต่เราก็ได้เคลียร์ใจกันแล้ว มีการขอโทษ ขอโพยกัน ด้านเป็กกี้ก็บอกว่า ตอนนั้นขอกลับไปอยู่ safe zone ตัวเอง เพราะไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้น นอกจากนี้หนูเล็กยังบอกอีกว่า ช่วง 3 ปีก็ให้เวลาตัวเองเหมือนกัน มานั่งคิด เกิดจากฮอร์โมนเราคนเดียวเลย เกิดจากเราคนเดียว เป็นประเภทว่าถ้าน้อยใจใครจะบล็อกหมด ไม่ติดต่อ หนูเล็กได้บอกว่าหนูบล็อกไลน์บล็อกเฟซ IG บล็อกทุกอย่าง พอให้เวลาตัวเองเข้าใจมาก เป็นฮอร์โมนอารมณ์เราด้วย นี่คือการให้สัมภาษณ์ของหนูเล็กนั่นเองค่ะ